สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องมันต้องเตะ
เลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโจทย์มันคืออะไรครับ ผมจะยังไงกับมันดีครับ
เออได้อยู่ได้อยู่ เตะทำอะไร
จะทำไดโนเสาร์
เฮ้ยลอกกันเฮ้ยลอกกันชัดๆเลยอ่ะ เฮ้ยลอกกันชัดๆ
ตัวที่มันหัวยื่นออกมาหัวยื่นออกมา
หัวยื่นออกมายาวๆเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คอยาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องมันต้องเตะ
ๆเลยครับ
วันนี้โกเขาบอกว่าจะให้โจทย์ที่จะเอามาทำงานศิลปะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโจทย์มันคืออะไรครับ
เอออยากโอ้ จับปืนแน่
คนที่หนึ่ง คนที่สอง เอาไปเลยเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูว่ามอตโต้กับมอนเต้จะทำอะไรกับสิ่งสิ่งนี้ ไป ไปดูกัน อ่ะคนแรกนะครับ พี่มอตโต้เอามาโดนน้ำครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อ
ทีนี้พอเป็นมันมีน้ำปุ๊บทีนี้มันก็จะจับรูปร่างได้เนาะ
นะครับ
นี่โคตรยาก
ไป อ่ะให้เวลาพี่มอตโต้คิดว่าจะทำยังไงกับมันต่อ
เพราะว่าถ้า อย่างนี้แล้วจากนั้นมันมันกดเข้ากลับได้เฮ้ย
โอเค น้องคนเล็กก็ใส่น้ำเหมือนกันครับ
แล้วจะลงตัวเด็กเล่น
โอเค จะทำข้างนอกนะคะ
ครับ
นี้ได้ได้หักมันไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับ ก็
ใช้หัวเข่าค่ะ มันจะทำยังไงให้มันเป็นศิลปะได้อะรู้ว่า
ผมจะยังไงกับมันดีครับ เอาเอาไงกับมันดีครับ อีกก้อนนี้ครับ
ผมคิดว่า ผมจะใช้มีดแต่ว่าผมใช้มีดไม่เป็น
คุณจะสร้างงานศิลปะกับก้อนนี้โดยวิธีไหนครับ
ผมจะตัด teddy bear ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดู teddy bear ของน้องมอนเต้นะ
แล้วผมก็จะสบาย ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าหนุ่มๆเขาจะทำอะไรกัน คนแรกเลยละกันพี่มอตโต้ พี่มอตโต้กำลังพยายามทำอะไรเหรอครับ
ผมกำลังพยายามทำให้ ผมตอนนี้ผมกำลังพยายามสลักให้มันเป็นวงกลมอยู่ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าอ่ะมันต้องลอง
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องเต๋หน่อย
ผมวาดรูปอยู่ครับ
อ๋อ แกะสลักรูปเหรอครับ โอเค เดี๋ยวให้เวลาน้องๆก่อน
รูปแรกผมจะใช้เวลาวาดรูปก่อนแล้วผมก็จะผ่าออกมา
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานของน้องๆกันนะครับ ตอนนี้ให้น้องๆทำกันไปก่อน โอเคนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีการใช้มีดซึ่งเป็นของอันตรายนะครับ เวลาเด็กๆจะเล่นมีดต้องได้รับคำอนุญาตจากผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ทุกครั้ง
คำแนะนำ
ห้ามเล่นมีดกันเองนะคะ เพราะบางทีเด็กๆยังไม่รู้จักวิธีการใช้มีดที่ถูกต้อง ต้องมีคนคอยควบคุม ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะต้องมีคนพาไปโรงพยาบาล ไม่ใช่อยู่กันตามลำพัง
เออแล้วถ้าสมมติเตะเตะเขาไม่ใช้ตรงนี้หนูขอได้ปะ
โอเค
ได้
ไม่ได้ทุกคนได้โจทย์เท่ากันจำนวนเท่ากันวัตถุดิบเท่ากันห้ามขอของเพื่อนครับ
เออได้อยู่ได้อยู่
พี่มอตโต้ไปหาตัวช่วยมาก็คือน้ำนะครับผม
น้ำคือสิ่งที่ช่วยได้เยอะที่สุด
ทีมงานเอาของมาให้เพิ่มหนึ่งอย่างนะครับจะไม่ต้องแย่งกัน
จะทำอะไร
ไปทำไดโนเสาร์
เฮ้ยลอกกันเฮ้ยลอกกันชัดๆเลยอ่ะ
อ่ะก็ถ้าเกิดทำอย่างเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราก็ให้คนเลือกแล้วกันว่าโหวตอันไหนโอเค
โต๊ะทำอะไร โต๊ะอะไรอะไรไดโนเสาร์ โต๊ะทำอะไรไดโนเสาร์
นี่ก็ทำหัวไปแล้ว
ไงก็ได้ทำไดโนเสาร์เหมือนกันก็ได้ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวดูแบบว่าเอามาทำแล้วก็ดูว่าอันนี้ไดโนเสาร์ของมอนเต้อันนี้ไดโนเสาร์ของมอตโต้อะไรอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูว่าไดโนเสาร์แต่ละคนหน้าตาเป็นไง
ภาพลักษณ์ไดโนเสาร์ของแต่ละคน
ไม่เหมือนกันนะครับแต่อาจจะทำไดโนเสาร์ที่กินพืช
ทำกินพืช
เฮ้ยลอกกันชัดๆ
อาจจะมีหลายสายพันธุ์
หนูทำพันธุ์อะไรฮะ
อ่ามอตโต้ทำสายพันธุ์อะไรครับ
ตัวสูงอ่ะตัวที่มันคอยาวอ่ะ
อ่าส่วนมอนเต้ทำสายพันธุ์
ตั้งแต่ หนูทำหัวตัว ตัวที่มันหัวยื่นออกมาหัวยื่นออกมา
หัวยื่นออกมายาวๆเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คอยาว
หัวยื่นออกมาโจทย์ในวันนี้ก็คือสร้างงานศิลปะ
มันก็แหละก่อน
โอเอซิสครับผม
แต่ว่าข่าวร้ายคือไม่มีกาวร้อนนะคะ
ก็คือสิ่งที่ให้ใช้ได้ก็คือสิ่งรอบๆตัวอันนี้หนึ่งก้อนน้ำมีดและอะไรใกล้ๆตัวนะครับหาได้จากในบ้าน ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเองโดยไม่ต้องซื้อ ทำอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวต้องออกมา present ของแต่แต่ละคนว่าแบบนี่คืออะไรแล้วมันพิเศษยังไงอะไรอย่างนี้
สิ่งนี้จะรวมกันเป็นก้อนหรือเปล่าดูกัน หรือไม่สุก มีเดียมแร มีเดียมแร
<laughs>
แล่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
หนูไม่เข้าใจทีมงานเอาสิ่งนี้มาให้เราเพื่ออะไร ต้องการอะไรจากเรา
ต้องการหาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กสองคนนี้ครับว่าเห็นสิ่งนี้แล้วมีไอเดียในการสร้างสรรค์ศิลปะในตัวสิ่งนี้ แบบไหนบ้าง มันคือการเหมือนเอากระดาษหนึ่งแผ่นให้เด็กแล้วให้เด็กเขียนอะไรก็ได้ใส่ไอเดียตัวเอง ไม่มีถูกไม่มีผิดเลยมอนโต้
และ
ขนาดความสวยของคนยังมองไม่เหมือนกันเลย
หนูไม่รู้จะทำอะไรจริงๆว่าหนูแพ้แน่ๆ
กูจะบอกเหตุผลว่าทำไมกูหากิจกรรมมาให้เด็กๆทำแบบไม่เหมือนกันเลย completely different เพราะว่ากูพยายามจะหาศักยภาพของเด็กว่าเด็กมีความถนัดอะไรบ้าง
เป็นองค์กรลับนี่เอง
เก็ตบอก
บอกเย็ด
<laughs> จริงๆเป็นครูแนะแนวนะคะมาจริงๆเป็นครูแนะแนวนะคะมาจากโรงเรียนณดรุณ
จริงเป็นครูแนะแนวนะคะ มาจากโรงพยาบาล
มาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาโรงพยาบาลศรีธัญญา จริงๆเป็นคนไข้นะครับแต่พยายามทำตัวเป็นคุณหมอ <laughs> ผ่านมากันประมาณครึ่งทางขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณมอตโต้ เป็นอย่างไรบ้างครับผลงานของคุณ
สมองตัน
ภาวะหมดไฟแล้วครับ อ่าเรามาดูน้องมอนเต้กันดีกว่ากำลังขมักเขม้นอยู่กับอะไรบางอย่างพี่มอนเต้ใกล้เสร็จยังครับ
ยังเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราให้เวลากัน ทั้งคู่
ใช้อะไรเชื่อมมันได้อะกู
ใช้อะไรเชื่อมหมอมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีของช่างไม้สมัยก่อนทำให้มันเป็นล็อกแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเป็น เลโก้
อ๋อไม้จิ้มฟัน
เออได้เหมือนกันเขาสองคนก็ได้ผู้ช่วยมาแล้วนะครับนั่นก็คือไม้จิ้มฟันครับผม
ไม้จิ้มฟัน
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วก็มาส่งเลยครับ นี่นะคะ ตรงนี้เออมันคือหมาหรือไดโนเสาร์ครับ
มันกิ้งก่า
กิ้งก่าเหรอ
ตัวใหญ่มากครับ
โอเคค่อยๆหมุนช้าๆให้ดูหน่อยครับ เรียบร้อยของน้องมอนเต้ส่งการบ้านครับ แล้วเดี๋ยวเรารอดูของพี่มอตโต้กันครับมาเป็นกำลังใจให้พี่มอตโต้กันนะครับ โอเคครับพี่มอตโต้เอางานเดินมาส่งตรงนี้ครับ present หน่อยครับมันคืออะไรเอ่ย
หมาโง่ๆตัวหนึ่งที่มันดูเหมือนไม่ใช่หมา
นายขอดูชัดๆหน่อยครับ
เป็นยูนิคอร์นมั้ง เพราะว่ามีนี่
โอ้ขอโทษ
เอามาใกล้ๆให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วก็หมุนรอบๆอันนี้ใกล้ไปครับต้องต้องอา นะครับประกอบคนอยู่นะครับน้องตัวเล็กครับ นี่นะครับนี่คืออะไรครับสามตัว
เป็นคน
คนหมดเลยเหรอ
จะ
โอเค
ฝนตกลงมาด้วย
ฝนตกอีกแล้ว มาขอดูใกล้ๆนะครับ โอเค คนสามคนนะครับ ป้า เรียบร้อยผลงานของเราเสร็จเรียบร้อยคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ mottomonte สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
bye bye
สวัสดีครับ
พี่มอนเต้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพังหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
คลิปหน้าเราจะทำความสะอาด
โอเค บ๊ายบาย